สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับช่องชะนีป่า บรรยากาศยามเที่ยงพี่น้องเอ้ย นะฮะว่าแล้วต้องเอาตังค์ค่ะว่ะ บรรยากาศยามเที่ยง
โอ้ บ่ไหว เจ็บแอว
แดดแดดพี่น้องเอ้ย ความแดดความฮ้อนแฮง เฮาก็สิเอาเอ็มร้อยมาให้ช่างกินก่อนเนาะ ช่างเอ้ย มาเอาเอ็มร้อยเด้อ เอ็มร้อยเย็นๆ
สบายดีพี่น้อง ยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย ยัง
<laughs> ยัง โห เผื่อมันสิแล้วเนาะ มาตลาดตามันบ่แม่นน้อยๆ เด้อ
ได้
ให้พ่อน้องลำนำ เย็นๆ ใครดอกมันเย็นในตารางเนาะ เออ มัดลิ้นมัดอันนั้นไปหาแหละ เดี๋ยวข้อยสิขึ้นเฮ็ดกับข้าวก่อน ให้เพิ่นกินเย็นๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็คือสิเมื่อย มันอากาศก็ฮ้อนมื้อนี้นะ บ่ได้ธรรมดาได้ความฮ้อน อากาศฮ้อนหลาย เจไผเจมันเลย ให้ก็ผิดกัน
มันแบบนี้ดอก จะเรามันจะมาหากันอยู่ดอก แยกกัน
<laughs> แยกไผแยกมันให้ก็ผิดกันเนาะพี่น้องเนาะ โพดโพเด้อ ป๊าด ตัวพี่น้อง งานพี่น้องเอ้ย การแล้วแล้วนี่ผลงาน ผลงานล้วนๆ เพิ่นน่ะเพิ่นคัดเรียบร้อยแล้วเพิ่นน่ะ ก็โอเคอยู่เลยนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่จื้นก็จักไปทางใดตั้งแต่มื้อเช้าพู้น ไปหาอยู่หากิน บ่ทันได้มา น้องอัน แม่น้องอาเนยไปนำหาอยู่พี่น้อง จักเห็นบ่เห็น เพิ่นไปนำหาตามป่าแถวนาเฮาแหละ ตอนนี้เฮาก็นึ่งข้าว เฮาสิทอดน่องไก่ให้ซุเพิ่นเนาะ ให้ช่างกินพี่น้องเอ้ย เทถิ่มลูก น้องกิกกี้ซอยเวียกพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
เทถิ่มเราไปตั้งไว้หันแล้วก็เอาน้ำใส่ลูกหล่ะ เอาน้ำไว้ใส่ เมื่อนี้เพิ่นมาต้องเฮียนแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นเข้าโรงเรียนครึ่งมื้อ เพิ่นก็มาเพิ่นว่าครึ่งมื้อผมพอบ่ได้เข้าตอนแลงเพิ่นว่า น้องกิกกี้ใส่น้องกิกกี้นี่แหละเป็นตากล้องให้ สวยๆขาวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาหนึ่งที่ละหน่อยพี่น้องเพิ่นจะสิได้กินข้าวแบบว่า สิได้กินข้าวอันฮ้อนๆเนี่ยจักหน่อยเนาะ อากาศฮ้อนๆพี่น้องสวยข้าวฮ้อนๆโอ้ย ข้าวสามติ๊บพอดีเลยพี่น้อง เมนูเฮามื้อนี้ก็ทอดน่องไก่พี่น้องเอ้ย ทอดน่องไก่สู่สร้างกิน จักสิกินกับหยังเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นเช้ามาค่ำมา กำลังสิแดงพี่น้องเอ้ย ทีนี้ลงมือเฮ็ดกับข้าวเองเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดสู่พ่อน้องบิวกิน น้องบิวน้องเดือน ให้เพิ่นกินอาหารแซ่บๆ เฮาก็เฮ็ดไฟบ่แห้งดอกพี่น้องไฟค่อยๆ โอ้ ไฟอ่อนๆพดลวงๆอยู่พี่น้อง มาพี่น้องแม่ใหญ่จื้นมาแต่หาหยังอะน่ะ เพิ่นไปตั้งแต่ เช้าๆพี่น้องตั้งแต่ตื่นนอน <laughs> ได้หน่อไม้มาแกงพี่น้องเอ้ย ป้าอันนี้แม่จะไปคั่วในไสอันนี้นะ ฮะ ป้าพี่น้องแม่ใหญ่จื้นไปคั่วหอยป้าคือหมานทะยายจะไปเอาในไส
สบายดีพี่น้อง
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าโอ้ยมา กินข้าวเช้าก่อนยาย จังเฮ็ดข้าวทอดน่องไก่ไว้ค่ะ เจ้าสิอ้อมหอยบ่ มาเฮาสิอ้อมหอยมา คือสิเมื่อยพี่น้องเอ้ยอันนี้มันก็บ่ายโมงเลย นี่ยายจื้นเฮา เมื่อยบ่แม่
อืม
เมื่อยก็กินนะแม่น่ะน้ำอันนั้นนะ เพิ่นไปคั่วหอยตั้งแต่เช้าไปคั่วในนาเฮานี่แม่
อืม
ไปคั่วอยู่ในพายเฮานี่พี่น้องเอ้ย ปาดเต้า แม่น้องอาเนยมากกะแกะหน่อไม้ของแม่ใหญ่เลยพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
แกงหน่อไม้ใส่จุดจี่พี่น้องเอ้ย
ทำไม
แม่ใหญ่จืดมากกินข้าวว่าสั่นเลยแม่ใหญ่เฮา สงสัยเพิ่นตั้งแต่ไปตั้งแต่ตื่นนอน
อยากจะกิน
ตั้งแต่ตื่นนอนพี่น้องเฮาก็ได้กินข้าวเช้าป้า
หลอดน้ำหาเพิ่นย่าเพิ่นลงหาย
แม่น้องอาเนยไปหล่อนำหาอึกกระถึกอยู่เทิงไหเทิงหล่อเฮาว่ะ
เมื่อยเกิบก็โอ้ย
ว่าแม่ใหญ่อยู่ซ้ายเฮาว่ะ
นักเกิบก็ไปให้อยากถิ่มแถวป่านลอยแข่งลอยขาป้าด
อันตอนไปหล่อปัดฮอดได้เนาะตอนนั้นน่ะ อันนี้ยังว่าอากาศบดๆเนี่ยจังหน่อยพี่น้องเอ้ย
แดดจะให้ยังเงียบแน่พัฒนาการปวดว่าขโมงตา
แม่น <coughs> เพิ่นกะสิแกงหน่อไม้แม่น้องอันเนยแกงแซ่บอยู่ได้พี่น้องเอ้ยอันข้าวเบื่ออยู่เทิงลังตู้อันนั้นเลยจงข้าวเบื่อไว้ให้อยู่
โอ้กินกันเหมือนชื่อนี่
อยู่เทิงลังตู้ แม่น้องอันเนยเพิ่นสิแกงกินกับแม่ใหญ่จื้นเพิ่นน่ะ น้องอันเนยไปเฮ็ดหยังน่ะน้องอันเนยสิล้างถ้วย โอ้
ล้างหอยใส่เลย
สบายดี สบายดีป่ะลูกเนี่ยลูก
ล้างหอยเลยล่ะ
ฮะ
เอาเนยล้างหอยเลยลูกสวัสดีปะลูกไหมเฮ้ย ย่านหอย
<laughs> พี่น้อง น้องอาเนยแม่ใหญ่ว่าใส่ล่างห้อยในลูกว่าซั่นห้อยถือมันไปคว้ามาในหมอนี่
แม่เอ้ยย่านหอย้
น้องอาเนยบอกว่าแม่เอ ยว่าซั่นเนยย่านห้อยว่าซั่นพี่น้อง ย่านห้อยมันกัดมือแม่นบ่ลูก โอ้
ย่านแล้วบ่ต้องกินเด้อ
อาเนยบ่ค่อยกินปานใดได้ ก็เพิ่นจะบ่ค่อยกินนะแม่เวลาเฮาจูบนะฮะเอาขี้มันให้เพิ่นกินน้ำเพิ่นคมเพิ่นบ่กินเลย <laughs> น้องอาเนยเพิ่นบ่มัก
อืม
มีน้องอาเนยนี่แหละบ่ค่อยมักหอยปานใดพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยกันนั้นโอ้ยไผก็มัก
อืม
น้องอาเนยเพิ่นบ่ปานใดกินน้ำค่ำเพิ่นก็ยา ได้กินแล้วได้ทั้งเช้าทั้งแลงแหล้วน้องอาเนย
กินดิ
ยังแต่นั่นแหละฮะก็มาตรงเรียน ยังแต่แก้วแมงพุ่นน่ะ โดย
ตกเด้อตกเด้อ
ไปลงไปจังสิเอาให้กินป้าตะลำมันพ่อใหญ่จ่อยหั้นนะ หน้าหูหน้าตาอีหลี มันบ่ทันได้เป็นหัวซ้ำ โดย พี่น้องบรรยากาศจะคือฝนสิตกนี่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศเอาอ้าวจังได้กับบ่ฮู้ เฮ้อ อยากกินบ่ลูก โอ้ เยอะขึ้นมาเลยอ้าย พอน้องบิวเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นหาก็กินข้าวแล้ว เป็นมาวางไว้หั่นแหละเดี๋ยวเฮาสิเก็บเอง <coughs>
กินไว้แต่หากะกิน
นี่ คืออิ่มไว้ถ้าอิ่มอยู่บ่ เอาทอดน้องไก่15น้อง ร้านเอาไปกับประมาณ6น้อง <laughs> ร้านสาว อีแม่จะไปหาแต่ก้นพายเฮานี้ เออมันก็พอได้อยู่เลยเนาะแม่ แต่เขียนโม่นำโอ้ลงไปลุงเขาเจ้าหาเบิดแม่ใหญ่ไปบ่ทันเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย สำนี่ก็อ้อใส่หอยนำเด้อแม่เด้อ ให้น้องอันแม่น้องอันเนยอ้
แกง ข้างมาอื้อพ่อ
อใส่หอยแซ่บได้พี่น้องคั่วเพิ่นไปคั่วหอยก็พอใส่บักหลายๆนะพี่น้อง แม่น้องอันเนยเฮา เพิ่น
นี่จืดไปคั่ว
เออแม่ใหญ่จื้นเพิ่นไปคั่ว
ป่าโอ้โหเรป่า
ฮะ
แมลงอันแมลงแล้วมาตึงแฮกับ้ไปเคี้ยวเนาะแมลงเนาะตึกปลาเนาะ
โอ โดย
อร่อย
เอาปลาเลยเนาะ
โดย
โดยวันนี้
อร่อยเลยอร่อย
เอาเลย โดยวันนี้
อร่อย
ไปกับไปเคี้ยวเนาะแมลงเนาะ
โดย
ตึกแฮแมลงพี่น้อง
ลูกแม่แรง
ตึกแฮมากินแรง
ตึกแฮแมลง
สอนกุ้งเลยเนาะ
สอนกุ้งเลยบ่โอ้ เออแม่ไปเมื่อนี้ที่สิซื้ออันนั้นมาพร้อม สิซื้อแยงมาสอนกุ้งพี่น้องเอ้ยแยงเฮาขาดแยงเฮาบ่มีสอน
ทานแห้งบ่
ขาดแห้งอ่ะแหละ ลมหัวน้องอเนยเป็นป่องเป็นป่อง
เกือบบริขาว่าตอนนี้ เมื่อยที่เขาแล้วนะเมื่อย
ป้าพี่น้อง โซว่าไปแต่เช้าอลี ฮะเป็นอะไรยาย
แม่น้องเนยเราหาพนักหายหาแถวป่า
เอาหน้าไปให้เรากินแน่แม่น้องอเนย
ทำไมนะ อ๋อกินข้าวแล้วนะเมื่อยนอนก่อน
กินข้าวแรงละเมื่อยพะนะ
เมื่อยไร
ไม่ใหญ่มอน
ไม่ใหญ่เมื่อย
ไม่ใหญ่มอน
มันหักแห้ง
แม่มันหักเพราะว่าเพิ่นหิวแห้งแล้วมากินข้าวนะพี่น้อง
หิวแห้งแล้วมากิน มากินแล้วแห้งเมื่อยกว่า เขาสอบเป็นเขาเพลนเนาะ
มันละหักแห้งเนาะ แม่นอยู่
เมื่อยเมื่อย มันพักผ่อนเป็นชั่วโมงเลย
แม่เอามานอนทางนอกพี่นะ เอามานอนพักผ่อนทางนอกพี่ คลิปนี้เขาก็จะขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย
ไม่เปื้อนแล้วจ้ะนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าเลยเด้อพบกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี เบิ่งมาใหญ่จื้นกับพี่น้องเอ้ยบัดนี้